ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk นะคะ ในวันนี้นะเราก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูงานอาร์ตงานศิลป์เพื่อเยียวยาจิตใจสักหน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อ บี ที เอส เพลินจิตเนาะลงมาจากสถานี บี ที เอส เพลินจิตนะคะ ก็จะเป็นคอนโด Noble เพลินจิต แล้วเขาก็จะมีแบบว่างานอาร์ตให้ทุกคนเข้าฟรีเลยนะ ดูตรงนี้เขามีงานแกะสลักนะคะ แบบเป็นเครื่อง สาม ดี อ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินพาชมงานแบบนิดนึงนะ ถ้าเขาให้ยอมให้ถ่ายนะคะ นี่ เล่าอะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เลยที่มงที่มาอะไรอย่างนี้ นี่ตรงนี้นะคะ
ปั้น
แบบเป็นรูปปั้นอันใหญ่มากใหญ่กว่าตัวเราอีก เป็นรูปของเอ่อพระพิฆเนศปะ
เออ
พระพิฆเนศกับยักษ์ทำแบบเหมือน <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือเขายังไงความหมายหลังเอ้ยความหมายของภาพนี้คือยังไงนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในไง
แต่ว่าแบบจะบอกว่าพอมาถ่ายรูปแล้วมันดูแบบอาร์ตมาก เดี๋ยวจะแปะรูปมาให้ดู
เออ
นี่
แล้วนุ่นพาเดินชมงาน
ไม่แล้วเนี่ยพอเดินเข้าไปตรงนั้นน่ะ อันนั้นก็คือท่าแบบ <laughs> ท่าโยคะเลยอะแต่ว่าเนี่ยแต่ว่ามันมีเชือกแล้วมันดูน่าเกลียดมากเลยอะ <laughs> ส่วนตัวแล้วอะ
เดี๋ยวพาไปดูอ่ะนุ่นพาไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาพาพาไปดูในงาน อืมโอเค
ไป
จากที่ได้เข้ามาตรงนี้เนาะ คือตอนแรกเราก็ยังงงๆอยู่นะว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ตอนนี้ก็คือยังงงเหมือนเดิม <laughs> แต่แต่ที่อ่านอ่านมาคือมันคล้ายๆกับว่าเหมือนคนเขาแบบเต้นหรือรำอะไรประมาณเนี้ย แล้วอันเนี้ยก็คือเหมือนเขาอะเอาเหมือนเท้าไปจุ่มกับสีป่ะ <laughs> แล้วก็แล้วก็เต้นเต้นทีนี้เขาก็เลยได้มาเป็นรูป แล้วก็แบบนี้แบบนี้ คือการสอนเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกับการที่แบบครูอะทำอะไรซ้ำๆใช่ไหม แล้วก็แบบสอนให้เด็กแบบทำเหมือนที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าเทคโนโลยีอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่มันแบบวนไปวนมา มันเหมือนว่าแบบเออเทคโนโลยีกับอาร์ตเนี่ยมันจะแบบไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยในโลกอนาคต มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องความเรียบง่ายของการเต้นอะไรเงี้ย คือเหมือนตอนแรกอะคนก็จะฝึกแบบง่ายๆแล้วก็ทำซ้ำๆ จนแบบมันกลายเป็นความซับซ้อนแล้วก็เป็นความสวยงามขึ้นมาเอง และอย่างรูปข้างหลังใช่ปะเห็นไหม คือมันจะแบบเหมือนเป็นวนๆอะเหมือนการสร้างนิสัยอะไรบางอย่างอะแต่ว่าพอมันมีจุดเปลี่ยนก็คือถ้าสมมุติแบบ เราเกิดไปเจออะไรแล้วเราตอบสนองเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบเป็นจุดหักเหไงทำให้แบบรูปอันเนี้ยเห็นปะมันวนๆแต่ว่ามันก็วนไม่เหมือนเดิม เหมือนแบบการสร้างนิสัยของเราอะถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันอาจจะมีจุดเปลี่ยนคล้ายว่ามันก็ดูเรียบง่ายแต่ว่ามันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูซับซ้อน <laughs> ในเวลาเดียวกัน แต่เอาจริงในความรู้สึกเราเนาะก็คือแบบตอนแรกมันดูแล้วมันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนะแต่ว่าไม่รู้เพราะการจัดไฟหรืออะไรของเขาพอเราเข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเออมันดูสงบอะทั้งทั้งที่รูปมันก็ดูแบบมีความฉวัดเฉวียนอยู่พอตัวเออมันเป็นรูปเกี่ยวกับแบบคนเต้นอะเป็นผลงานของครูที่สอนเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วเขาก็เหมือนทำด้วยกัน กับงานอาร์ตอีกคนหนึ่ง <laughs> อ่านี่ก็คืองานอาร์ตดูรูปใหญ่มาก คนอันนี้เราชอบมากเลยเขาบอกว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเคยพูดไว้นะว่าการที่เราเนี่ยจะแบบพัฒนาสติปัญญาของเราให้ถึงจุดสูงสุดเนี่ยเราต้องรู้จักเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในศิลปะแล้วก็เรียนรู้ศิลปะในวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเออมันจะเป็นงานอาร์ตกับแบบงานแบบเกี่ยวกับสายวิทย์เออสายวิทย์สายศิลป์ก็คือต้องเรียนทั้งคู่ต้องเห็นเห็นความศิลปะในความวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าเราต้องเรียนรู้วิธีที่จะแบบมองเห็นมันอะมองมันในอีกมุมนึงแล้วก็เข้าใจว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นๆด้วยล้ำไหมเออมีความคมอะ <laughs> เขาบอกว่าในขณะที่ตอนเนี้ยแบบโลกโลกเราอะกำลังเคลื่อนที่เข้าไปสู่อนาคตใช่ไหมตอนเนี้ยมันเริ่มมีการที่คนนะเริ่มเปลี่ยนจากการรำไทยให้กลายเป็นจากที่ว่ามันเป็นเหมือนของเก่าเป็นแบบอะไรที่ต้องรักษาไว้เนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนวิวัฒนาการบางอย่างของ วัฒนธรรมของเราก็คือแบบเหมือนสร้าง innovation ในในนาฏศิลป์อะไรอย่างนี้เพื่อที่จะแบบทำให้เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆสำหรับคนที่เป็นนักศิลปะเป็น artist นะคะแล้วก็ให้พวกคนที่ทำแบบแนวเทคโนโลยีเนี่ยให้เขาเหมือนทำงานด้วยกันอย่างสมดุลน่ะ <laughs> เออทำงานด้วยกันให้แบบรักกัน in harmony นะคะเขาบอกว่าการเต้นรำเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราแค่ทำเพราะว่าเพราะว่าครูสอนให้ทำอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วครูสอนนาฏศิลป์เนี่ยจะเปลี่ยนไป หรือเปล่าในโลกที่เปลี่ยนไปเนาะทีเนี้ยเออเขาก็มาพูดถึงไซบอร์ก ดิฉันนะคะซึ่งไม่ค่อยจะได้ดูแบบพวกหนังการ์ตูนพวกไซบอร์กอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะเออก็ไปหามาใช่ไหมมันคือเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์ที่ร่างกายเขาเรียกว่าสมองอะเป็นคนเหมือนบางคนใช่ไหมที่เขาต้องใส่ขาเทียมคือไซบอร์กก็คือมีสมองเป็นคนแต่ว่ามีร่างกายบางอย่างอะเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจุดประสงค์ของไซบอร์กเนี่ยคือเหมือนว่าก็คือการที่เป็นอิสระอิสระที่จะคิดและแสดงออกได้รู้สึกถึงแม้ว่าการเต้นเนี่ยระหว่างไซระหว่างคนกับ คนกับไอ้ machine เนี่ยที่เราอันนี้เราคิดส่วนตัวว่าสมมติว่ามีขาเทียมใช่ไหมเออสมมติว่าเราแบบเต้นแล้วมีเป็นขาเทียมอย่างเงี้ย เราก็เลยเขาก็บอกว่าคนที่เขาทำไอ้โปรเจกต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเราคิดหลายๆคำถามขึ้นมาอย่างเช่นว่ามนุษย์เนี่ยจะมีอิสระจริงๆไหมในในระบบที่แบบเหมือนวนๆอ่ะเออคล้ายๆแบบครูศิลปะอย่างเงี้ยที่แบบสอนแบบท่าเดิมๆอ่ะแล้วเราจะมีอิสระจริงๆหรือเปล่าพอเราอะได้มาดูแบบอีกทีหนึ่งแล้วก็เริ่มเริ่มพอ get เห็นป่ะเพราะว่าปีกของคนเนี้ยเขาเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับ robot อะเออเป็นปีกที่แบบเป็นหุ่นยนต์ทีนี้เขาก็บอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีบทบาทยังไงในการที่เราจะเปลี่ยนมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ คืออันเนี้ยเราเริ่มคิดใหม่แล้วไม่ใช่คนที่เขาแบบพิการทั้งร่างกายแล้วก็เอาหุ่นยนต์เข้าไปใส่นะคะแต่มันคือเหมือนว่าเอาหุ่นยนต์มารวมร่างกับการรำนาฏศิลป์นะเออ ซึ่งแบบเห็นไหมคือเขาแบบมีมือเป็นแบบอันนี้เยอะมากเลยอะเหมือนเป็นแบบมือหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าเออถ้าแบบถ้านาฏศิลป์เออมีมือสี่ขา อะไรอย่างนี้แล้วแล้วมันจะทำท่าได้ไหมมันจะทำท่ายังไงอะข้ามความแบบงงมานะคะจนถึงตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าเออแบบเหมือนเขาอะทำอัลกอริทึมอะไรบางอย่างนะคะโดยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสอนคนเต้นนะคะเออว่าแบบคนเต้นควรจะแก้ไขอะไรยังไงอย่างเช่นการที่เต้นเร็วเกินไปนะคะหรือว่าจังหวะเออแบบ จังหวะดูไม่ปกติอะไรเงี้ยแบบคอมพิวเตอร์ก็สามารถสอนให้คนรำนาฏศิลป์แล้วณจุดนี้นะอ่าทุกคนทีเนี้ยมันก็เริ่มแบบมีความไซบอร์กก็คือครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะทีเนี้ยเขาเลยมาดูนะว่าคนเราอ่ะจะมีปฏิกิริยายังไงกับการที่แบบมีเทคโนโลยีเข้ามานะคะคือเหมือนแบบให้เทคโนโลยีช่วยสอนเต้นถ้าเราอ่านผิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะก็คือเนี่ยอารมณ์แบบไซบอร์กอะคือหัวสมองเป็นคนนะแล้วก็อาจจะมีชุดที่มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ <laughs> เพื่อมาเพื่อมากระตุกขาให้เราเต้นอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเขาก็มาดูแบบสัตว์อันอื่นๆที่ไม่ใช่มนุษย์ด้วยนะว่ามันจะรู้สึกยังไงกับการที่มีประสาทสัมผัสความสามารถอะไรบางอย่างเนี่ยสุดท้ายการที่เรามีประสาทสัมผัสเนี่ย ทำให้เราเนี่ยอยู่รอด <laughs> แล้วก็เพิ่มความซับซ้อนให้กับชีวิตได้นะแต่ว่าทุกๆอย่างเริ่มต้นที่ความเรียบง่ายเนาะแล้วตอนนี้ตอนเย็นๆเขาก็มีแสดงโชว์อะไรบางอย่างด้วยแหละอืม แล้วพอเราเดินออกมาใช่ไหมก็เจอเขารำอยู่แบบนี้เลยแต่ว่าเขายังไม่เปิดเพลงนะเออก็คือเหมือนซ้อมอ่ะแล้วเขาก็แบบมีคนเตรียมเพลงอยู่ไงเขาก็รำโดยที่ไม่มีเพลงได้เนาะแล้วแบบแบบมันเขาเรียกว่าอะไรพอดูของจริงอ่ะเขารำช้ามากเลยอ่ะ <laughs> แล้วเขาเกร็งแบบกล้ามแบบขึ้นเป็นริ้วๆอ่ะเออเป็นริ้วอ่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะมีเปิดเพลง ตอนที่เราดูในคลิปเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบเฉยๆใช่ไหมอาจจะไม่ค่อยอะไรมาก ถ้าคนที่เราก็ดูการรำอะไรไม่ค่อยเป็นเนาะเออแต่ว่าการที่เราแบบไปดูเขาจริงๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกขนลุกอ่ะเออไม่รู้ด้วยความแบบช้าแล้วก็ด้วยความเกร็งแล้วก็สีหน้าท่าทางของเขาอ่ะคือเหมือนเขาอะคิดในหัวแหละอันนี้คือเราก็คิดว่าเขาคิดเนาะเราก็คิดว่าเขาอ่ะน่าจะคิดว่าตัวเองอ่ะเออเป็นยักษ์หรือเป็นอะไรแบบเนี้ยเออแล้วเขาก็ทำหน้าแบบขึงขังอ่ะเข้าใจป้าเหมือนไม่ใช่คนอ่ะเออก็เลยดูแบบมีความขนลุกบวกกับเออแอร์ที่หนาวเย็นมากนะคะ <laughs> ก็เลยทำให้ดิฉันรู้สึกแบบเออมันรู้สึกมีพลังงานบางอย่างนะ และทุกอย่างก็ไม่ได้จบเพียงเท่านั้นนะ คืออันนั้นน่ะเป็นชั้นล่างที่เราให้ดูเมื่อกี้นะ อันเนี้ยเป็นชั้นบนชั้นสอง มันจะเป็นคล้ายๆกับแบบเป็นที่นั่งอ่านหนังสือแล้วก็เป็นคาเฟ่อยู่ด้วย แต่จริงๆแล้วว่ามันก็มานั่งอ่านหนังสือได้อยู่นะ เออดูดีคือสวยมากแบบเกาหลีเกาใจแล้วก็มีความฝรั่ง เออคือรวมๆแล้วมันก็คือดีต่อใจนั่นแหละ มีเป็นสีไม้แล้วก็สีดำแนว earth tone ไปอีก อ่าถ่ายรูปก็คือปังนะ เนี่ยเขาก็จะมีเป็นขายกาแฟอยู่ข้างๆทางขวามือนี้เนาะ แล้วก็โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ คือใครที่แบบมาแถวนี้แล้วไม่รู้จะนั่งตรงไหนอ่ะ ก็คือตรงนี้ก็คือดีอ่ะ เป็นที่นั่งอ่านหนังสือที่ดี ถ้ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่าเสียงอะไรมากนะ ถ้าไม่ต้องการสมาธิเยอะนะ เพราะมันก็มีเสียงเพลงบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย อันนี้จะเป็นรูปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ซึ่งก็คล้ายๆกันแล้วมีความภาพขาด ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือมันเป็นตั้งใจหรือว่ามันมันมันมีคนไปทำให้มันขาดหรอ อ่ะ นี่อันนี้ก็เป็นรูปนาฏศิลป์ต่างๆ หลังจากที่แบบสาธยายไปเยอะมากนะ นุ่นก็แบบตอนแรกๆที่นุ่นเริ่มทำ YouTube ใช่ไหม นุ่นก็คิดว่าเออเราอะอยากจะแบบพาเพื่อนๆไปเที่ยวแกลเลอรี่อะไรเงี้ย เพราะว่าเราเรียนแบบงานศิลปะมาบ้างใช่ไหมที่มหาลัย แล้วเราก็คิดว่าเออแบบงานศิลปะเรียนแล้วมันก็สนุกดีอะไรเงี้ย แบบมันทำให้เรารู้ว่าเออสิ่งโง่ๆที่เราเห็นทุกๆวันอะไรเงี้ยมันมันมีความหมายแล้วมันก็มีประวัติศาสตร์ มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วมันก็เป็นไอเดียของใครบางคนใช่ไหมที่เขาคิดขึ้นมา แล้วมันก็กลายเป็นเหมือน วัฒนธรรมที่แบบดูมีทั่วไปดูแบบเป็นของธรรมดา แต่ว่านั่นแหละคือแบบงานศิลป์นะพอเรามองแล้วมันก็รู้สึกผ่อนคลายไงมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออหายเครียดดีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนดึงเราจากโลกแบบคนปกติอะเข้าเป็นโลกศิลปะอะ นั่นแหละเราก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาแบบรับชมงานศิลป์กันนะคะ ถ้าแบบมีโอกาสเดี๋ยวไว้จะพาแบบไปที่อื่นอีก เพราะว่าเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาก็ทำงานอยู่ในพวกแกลเลอรี่อะไรอย่างนี้เหมือนกัน ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้ได้นะคะ ที่ YouTube Araya Psk นี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้ววันนี้ที่เราไปอ่ะก็คือฝนตกหนักมาก อันนี้เป็นแบบข้างหน้าเนาะ เออฝนตกหนักแต่ที่ดีที่มากเลยของคอนโดเนี่ยคือเขาจะมีทางที่ให้เราเดินแบบไม่เปียกฝนเลย ส่วนใครที่เดินลงมาจากรถไฟฟ้าเพลินจิตเนี่ยก็สามารถเดินเข้ามาทางเข้าตรงนี้ได้เนาะ แล้วมันก็จะขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยโดยที่เราไม่เปียกฝนเลยสักกระแอกเดียว เออชีวิตดีๆที่ลงตัวจริง